สวัสดีครับผมนิวโตโต้คาร์นะครับวันนี้ผมมีลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะเขาได้มา ออกรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะครับว่าทำไมเขาถึงเลือก ที่จะซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับผม สวัสดีครับพี่สมาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่สมานมาออกรถเป็นรถอะไรเอ่ย
อาทิตย์หรือเปล่าครับไม่ใช่ <laughs> เอาไป
<laughs> มีเล่นมุกด้วยมีเล่นมุกด้วยโตโยต้าแคมรี่นะครับพี่
<laughs> โตโยต้าแคมรี่ครับ
ครับผมรู้สึกเป็นไงบ้างพี่
รู้สึกดีครับ
ครับผม
รวดเร็วทันใจ
ครับ พี่สมานรู้จักโตโต้คาร์เนี่ยจากสื่ออะไรไหนบ้างพี่
อ๋อกับเพื่อนครับเพื่อนแนะนำมา
เพื่อนแนะนำมาก็เลยก็คือพี่ชวน
ครับ ครับ
เขาเคยมาออกรถที่นี่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมแล้วก็
ครับผม อ่า
แนะนำพี่มา
ครับผม
แล้วมาที่นี่เป็นครั้งแรกความรู้สึกพี่เป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ดีรวดเร็วครับทันใจ
ครับผมแล้ว
บริการดีมากครับ
ครับผมแล้วเรื่องรถนะครับพี่เป็นไงบ้าง
ก็ดี
ครับผม
สภาพรถดีมาก
ครับผมได้ปีใหม่ด้วยปี 2019เลยนะครับพี่
ครับผม ครับครับ ครับครับครับ
นะครับ
รถสวยมากครับ
ครับผม
ครับผม
พี่สมานครับผมอยากได้พี่สมานนะกลับมาซื้ออีก
ครับผม
เป็นคันที่2ที่3อีกตรงเนี้ย
ครับผม
อยากจะได้คำแนะนำจากพี่หน่อยว่าต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้บ้างติชมได้เลยครับพี่
ครับผม ก็ ครับครับก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะ ปรับตรงไหนมันก็ดู เรียบร้อยดีครับรถ
ครับผม
ครับครับ
ครับ
ครับ
โอเคประมาณนี้นะครับ
ครับผม
พูดน้อยแต่ว่า <laughs> โอเคพี่สมาน
<laughs> ครับผม
ทางโตโต้คาร์เขาจะมีการประเมินด้วยนะครับพี่สมานก็คือ
ครับผม
สโลแกนเขาตั้งไว้ว่าโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจจะผ่านในสายตาพี่สมานหรือเปล่า
ครับ
ถ้าผ่านในสายตาพี่สมานพี่สมานตะโกนดังๆว่า โตโต้คาร์เยี่ยมนะครับผมโตโต้คาร์เยี่ยมนะครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านไม่ต้องพูดนะ
ครับผมครับ ครับ ครับ
อ่ะเรามาลุ้นกันครับว่าพี่สมานให้ โตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่านะครับผม1 2 3ครับ
เยี่ยมครับผม
ขอบคุณมากพี่สมานครับ
ครับครับ
ในฐานะผมเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์ในพี่สมานก็ขอพี่สมานมีความสุขความเจริญและขอให้หน้าที่การงานของพี่สมานมีแต่ความรุ่งเรืองเฮงๆรวยครับพี่ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง